สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะ กับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ สายแต้มเย่เข้าอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้แต้มกำลังเดินดีนะคะ รีบกอบรีบโกยนะคะ ทุกคน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ แม่แม่เข้าใจยังเนาะแต้มนะคะ แต้มเป็นยังไงอะไรยังไงลูก แม่บ่เข้าใจว่าซานไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะคะ คืออะไรบวกกันแล้วได้นะคะ อะไรบวกกันแล้วได้แต้มเนาะทุกคนเนาะ เหมือนที่แอดทำให้ดูนะคะทำให้ดูนะคะ เริ่มเริ่ม เอฟ ซี บางท่านนะคะ ยังไม่เข้าใจเราก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะมีนะคะ เราจะมีแต้มบนนะคะ มีแต้มบน มีแต้มล่างนะคะ มีแต้ม มีสูตรบน มีสูตรล่างให้นะคะ มีสูตรบนสูตรล่างนะคะ แล้วก็จะมีแต้มให้นะคะ แต่ส่วนมากนะคะ มันจะอยู่ในชุดสรุปนะคะ มีงวดที่ผ่านมานี่แหละค่ะ แอดเอาออกมาโชว์นะคะ เอาออกมาโซ่โตเนี่ยจักหน่อยค่ะ เราทำให้เรื่อยๆเลยนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็เปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนกว่าจะแบบลงตัวนะคะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ เราน่าจะได้สูตรที่ลงตัวแล้วนะคะ เป็นสูตรที่แอดก็เก็บสถิติให้นะคะ พอเก็บสถิติแล้วก็เลย เอออ้าวอัดคลิปให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนะ เผื่อบางท่านไม่รู้นะคะ ว่าเรามีแต้มนะคะ แต้มบนแต้มล่างนะคะ แต่จะหลายตัวหน่อยนะคะ หรือว่าไปหาตัวตัดเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี เลยนะคะ ไปหาตัวชนแต้มแล้วก็ตัดเอาก็ได้ค่ะ เอามาดูกันนะคะนี่นะคะแอดก็จะสอนเนาะนี่ส่วนมากมันจะอยู่ตามชุดของมันอย่างเงี้ยค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างแอดก็จะสอดแต้มเข้าไปให้นะคะ นี่เอาแต้มเข้าไปให้นะคะ อย่างเช่นสองตัวล่างนะคะ เราจะมีชุดสองตัวล่าง เราจะมีชุดสองตัวล่าง แล้วก็ชุดสองตัวบนนะคะ ชุดสองตัวบนอ่ายินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ สมาชิกใหม่ด้วยเด้อค่ะ เอาลืมลืมอันนี้นี่เป็นสองตัวบนนะคะ หาศูนย์ข่อยจักอยู่ใสนี่ อันนี้เห็นบ่ตัวเน้นเน้นนะคะ เราเน้นให้นะคะแอดเน้นให้จักกูเน้นแบบสุดๆนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดบ้าแปดคู่บนเลิศเถอะเฮ้ยเน้นให้แปดคู่บนเนาะเนี่ยนะคะ เราก็จะมีชุดบนนะคะ มีชุดบนให้อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนมีชุดบนมีชุดล่างให้นะคะ เห็นไหมแต้มบนนะคะ นี่แต้มบนศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ แต้มบนก็เข้าไปนะคะที่ศูนย์นะคะ นี่แต้มเข้าศูนย์เนาะ เก้าสี่เจ็ดสามนะคะ เข้าเจ็ดสามสามเจ็ดเน้นๆเลยนะคะ แต่ว่ากลับไหมนะคะ แอดแนะนำให้กลับนะคะ ชุดพวกนี้นะคะ ถ้าใครจะไปเด้อเพราะว่าปักหลักบางทีมันสลับตำแหน่งค่ะ ลูกกลมๆล่ะค่ะ เราก็ทำตามสูตรของเรานะคะ แต่ว่า เขาบริว่างตามสูตรเขาเด้เนาะเอานี่นะคะ แต้มนะคะ เราก็จะเอาแต้มพวกนี้แหละค่ะ เข้าหมดเลยนะคะ งวดนี้แต้มของเราก็เข้าหมดทุกสูตรเลยนะคะ ก็อะไรคือแต้มวสันติอะไรคือแต้มก็คือเราบวกกันนะคะ บวกกันเอออันนี้มันเยอะใช่ไหมคะ เราตัดตัวเด่นเสร็จนะคะ ตัวเด่นเสร็จเนาะตัวเด่นนะคะ ตัดตัวเด่นเสร็จนะคะ เราก็จะนี่เลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะตัดตัวเด่นเสร็จนะคะแอดก็จะมาตัดแต้มอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวเด่นก็คือตัวที่เราวงกลมไว้นี่นะคะ ก็คือตัวเด่นตัวสีแดงอะค่ะที่แอดวงกลมไว้นี่ค่ะ คือตัวที่มีโอกาสมานะคะ แล้วเราก็มาตัดแต้มอีกทีหนึ่งนะคะ ตัดแต้มอีกรอบหนึ่งนะคะอ้าวอะไรบวกกันแล้วได้ศูนย์นะคะสี่บวกหกได้ศูนย์นะคะห้าบวกหกได้หนึ่งนะคะเจ็ดบวกสามนะคะเป็นศูนย์นะคะสี่บวกเจ็ดนะคะสี่บวกเจ็ดนะคะสี่บวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่เฮ้ยเป็นหนึ่งค่ะเป็นหนึ่งห้าบวกเจ็ดเป็นสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ อันนี้ก็เห็นไหมศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเราไม่มีค่ะศูนย์บวกเจ็ดนะคะได้เจ็ดแต้มเจ็ดเราไม่มีค่ะ เราไม่มีนะคะไม่มีนะคะอ่ะศูนย์หกมีไหมอ่ะมีโอกาสมีแต่ว่าติดดับแล้วแต่ค่ะ ใครจะคัดเอาเลือกเอายังไงนะคะ ชุดเต็มพวกนี้นะคะแอดแนะนำให้ เอฟ ซี คัดเองตัดเองนะคะ เพราะว่าถ้าแอดตัดแอดบางทีก็ตัดเข้าบางทีก็ตัดไม่เข้าเอ้าเว้าหลายเลยหลายนาทีแล้วว่าสันแอดให้เบิ่งแน่ว่าสันเนาะนี่นะคะ เราก็มีจะมีแต้มบนแต้มล่างแต้มสามตัวนะคะ แต้มสามตัวของเรานะคะ แต่ว่าโอ้ยเสียดายค่ะ เราก็จะมีเด่นนะคะ นี่เสียดายนะคะ ถ้าแอดไม่นี่หลักร้อยนะคะ ก็จะได้คู่โต๊ดชุดเน้นนะคะ คู่โต๊ดชุดเน้นเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแต้มสามตัวนะคะ เป็นแต้มสามตัวเนาะสี่สามเจ็ดนะคะสี่สามเจ็ดทุกคนสี่สามเจ็ดนี่จะได้คู่โต๊ดนะคะ ถ้าเราเอาเจ็ดศูนย์ตัดนะคะ เราก็จะได้ทันทีเลยนะคะ จะได้ทันทีเลยนะคะ นี่สี่ศูนย์ได้ได้แต้มด้วยนะคะ แต้มนี่คือตัวเน้นเลยได้นี่ เข้าแต้มสี่ค่ะ เข้าแต้มสี่เนาะนี่นะคะ อันนี้คือแต้มสามตัวเข้าแต้มสี่นะคะ ไหนแต้มสี่นี่ไงแต้มสี่นะคะ นี่แต้มสี่แล้วก็บวกกันค่ะ เอาสี่บวกสามนะคะ ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดนะคะ ก็เป็นสี่นี่ก็คือแต้มสี่นะคะ ทุกคน เห็นบอมันก็ออก อ้าวมาดูกันนะคะ งวดนี้เนาะสองตัวล่างก่อนเลยนะคะสองตัวล่างงวดนี้ให้ไปที่แต้มอันไหนนะคะสองตัวล่างงวดนี้ให้ไปที่แต้มอันไหนมาดูกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะเราให้นะคะ งวดนี้เราให้ไปที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เอาเดี๋ยวขยับออกมาหน่อยนะคะ ถ้าว่าตัวเล็กไปนะคะแม่แม่ก็แคปนะคะ แคปละเอาไปตีเบิ่งเด้อค่ะ เอาไปขยาย <laughs> ขออภัยค่ะ เอาไปขยาย ขยายดูนะคะ โอ้ยลืมข้าวตก ตกภาษาไทย ตีว่าซะ <laughs> โอ้ยแอดตกภาษากลางขออภัยค่ะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ ทุกคน อันนี้ล่างนะคะ อันนี้สองตัวล่างนะคะ ได้แต้มสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เอาแคปเลยนะคะ ทุกคน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะ แต้มล่างนะคะ เข้าเข้าค่ะ งวดก่อนเข้าไปที่แต้มสามนะคะ อะไรคือแต้มสาม เก้าบวกศูนย์ค่ะ เก้าบวกศูนย์แล้วก็ได้แต้ม เอ้ย เก้าบวกสี่ได้แต้มสามนะคะ นี่นะคะ ก็เข้าไปนะคะ อ่า ขอให้เข้าอีกนะคะ อย่างน้อยก็เราก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันหาวิธีตัดหาวิธีไอ้นี่ตัวไหนที่มันจะมานะคะ อ่า แต้มล่างของเรานะคะ ทุกคนนะ มาดูแต้มบนนะคะ แต้มสองตัวบนนะคะ แต้มสองตัวบนแอดก็ไล่ตาเลยเด้อ แต้มสองตัวบนกับแต้มสองตัวล่างเหมือนจะตัวเดียวกันใช่ไหมคะ แอดกับ เนี่ยนะคะ แต่ว่ามันคนละสูตรเด้อนะตัวเดียวกันแน่เลย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ แต้มสองตัวบนก็ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ งวดก่อนนี่เข้าไปที่แต้มศูนย์แต้มศูนย์คือยังไงแอดเจ็ดบวกสามค่ะเจ็ดบวกสามได้ศูนย์อันนี้คิดแค่สองตัวนะคะสองตัวก็คือเอาหลักหน่วยกับหลักสิบค่ะบวกกันนะคะ ก็ได้แต้มศูนย์เนี่ยค่ะ เห็นบอมันกับเขาแต้มศูนย์กรับเรียบร้อยค่ะ บนล่างสามตัวเข้าหมดเลยนะคะ เข้าหมดเลยก็ดีใจด้วยนะคะ อย่างน้อยเราก็ยังพอมีสูตรที่ปังบ้างนะคะ มีสูตรที่ปังบ้างแอดก็หลากหลายสูตรเลยนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็เรียกร้องมานะคะ เออ เอฟ ซี ให้แห้งให้แอดเฮ็ดอีหยังก็ลาวอะไรนะลาวสิบสองราศีโอ้ตายบ่ค่อยค่อยสิได้นอนบ่บัด <laughs> เอาแคปเลยนะคะ ทุกคนอันนี้สองตัวบนนะคะสองตัวบนเนาะอ่ะมาดูสองอ่าแต้มสามตัวบนนะคะ เราจะทำแค่สามอันแค่นี้นะคะ บนล่างแล้วก็สามตัวบนแค่นี้นะคะ จบค่ะ อันนี้คือไม่เพิ่มเติมแล้วนะคะ โอ้ยเยสิว่าหาแต้มอื่นให้แอดเฮ็ดเถอะ อันนี้ก็เพิ่งจะจับทิศจับทางได้นะคะ อันนี้ก็คุณปูหน้าได้เพิ่นสอน <laughs> คุณปูหน้ากับคุณอันนั้นเพิ่นสอนเนาะเพิ่นไปใส่เลยเฮ้ยเออเพิ่นสอนค่ะเพิ่นหาแนวมาให้แอดเฮ็ดเนาะเมื่อก่อนแอดก็ไม่รู้จักแต้มนะคะเพิ่นสอนเนาะแอดก็ค่อยๆหัดทำนะคะ เอาแปดนะคะ วันที่แปดสิงหาคมนะคะ แต้มสามตัวบนนะคะ อันนี้ก็บวกกันได้สี่นะคะเอ่อสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งแม่นบ่เฮ้ยสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งนะคะ บวกกับสามนะคะเออเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์บวกสี่เป็นสี่นี่แหละค่ะ แต้มสี่นะคะ เข้าอีกแล้วนะคะ แต้มสี่เราก็อ่าสามสามแต้มเลยนะคะ บนล่างสามตัวนะคะ งวดนี้ให้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือแต้มสามตัวบนนะคะ แต้มสามตัวบน เอาอะไรแล้วบวกกันแหละเอาเอาสามตัวเลยเด้อแม่เด้อเอาสามทั้งสามตัวนี่ค่ะแอดวงกลมให้อยู่นะคะแอดก็วงกลมเป็นเป็นไอ้นี่เป็นไอ้นี่ของมันให้นะคะ ล่างก็คือล่างบนก็คือบนสามตัวบนก็คือสามตัวบนนะคะ ใส่ให้ถือสูตรเด้อย่าไปใส่สลับกันเด้โอ้ยแคปผิดอันว่าสันสิว่าเด้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเอาแคปโหลดค่ะ อ้าวนี่เนาะแคประบบค่ะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องของเรานะคะ มีแนวทางเด็ดๆ จึ้งๆ เยอะนะคะ ลองดูเด้อแอดก็พยายามนำเสนอนะคะนำเสนอกันนำเสนอแต่แนวเจ้าของมักค่ะ <laughs> นำเสนออยู่ว่ากี่อันโอ้ยบางบางสูตรนะคะ ก็อยู่ในชุดสรุปนะคะ อย่าลืมนะคะ มาดูชุดสรุปกันนะคะ ตอนเย็นนะคะ ไม่เกินทุ่มหนึ่งแน่นอนนะคะ ประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะแอดจะปล่อยนะคะทุกคน <laughs> แอดจะปล่อยนะ ขอเวลาพักหายใจหายคอค่อยๆทำค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ฝ่าวร้ายมันสีบัวนี่เด้ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะเขาว่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า